สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อกินข้าวอิ่มแล้วจ้า ข้าวกลางวันอิ่มแล้ว พ่อกินฟักทองอยู่ <laughs> กินข้าวหมดจานเลย พ่อเอาจานมาเอาถ้วยมา เออ กินข้าวหมดถ้วยเลย ดูสิคะ โอ้ยเก่งจังเลย
อืมมัน อืม
<laughs> ฮะ ของแม่กินอะไรเอ่ย อุ้ยแม่ภาพชัดแจ๋วเลย แม่กิน อุ้ย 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 เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
กินน้ำจิ้ม
แม่กินขนมจีบจ้า
เยี่ยมมาก
ขนมจีบสองไม้ ตอนนี้เหลือกี่ไม้ รูดออกมาจากไม้แล้วใช่ป่ะ
อืม
ฮะ เรื่องยายก็ในนั้น
อันนี้ของ
อืม
อ๋อ อันนี้จีบตรงป้อมเหรอ
อืม
อ่า จ้า <laughs>
มากไป ก็จะเล่นมาก
โอ้โห ภาพสวยงามมากค่ะ
แสดงแต่ไก่แข็งแรงนะ
อืมอ่า
แก่จัดนะอร่อยมัน
อืม
นี่เกือบไม่ได้กินนะ แม่ไม่ออกมานะ
อืม
มันอุ่นไว้เมื่อวาน เอ้ย มัน ไม่ มันตอนเย็นน่ะ มันอุ่นไว้ไง ว่ากะว่าจะให้พ่อกินมื้อเย็นใช่ป่ะ มันช่วงเย็นแล้วไง ช่วงเย็นมันก็เริ่ม เริ่มเย็นแล้วไม่ค่อยร้อน ว่าจะ
มี
ว่าจะตักมาถ้วยนึงแล้วก็มาเวฟไง
มีนี่ด้วยเหรอ
อะไร
มีอะไร
มีอะไร ไม่ มันเกือบไหม้ไง
มันเกือบไหม้
อืม อะไร
มัน มันเข้าห้องไง มันอุ่นเสร็จแล้วมันก็เดินเข้าไปในห้องไปทำอะไรไม่รู้ มันก็ลืม
ก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ต้มละ
ต้มมะระแครอทไง ต้มมะระแครอท แล้วมัน
ไม่ใส่
ตอนเย็นน่ะ มันจะอุ่นในหม้อใช่ไหมอุ่นก่อน ก่อนเอาเข้าบ้านไง ให้พ่อกินมื้อเย็น แล้วมันก็จุดไฟ แล้วมันก็เดินไปเข้าห้องเฉยเลย ลืม มันไปหยิบอะไรไม่รู้ อ้าว มันหยุดแล้วอ่ะ สามนาทีเอง ทำไมหยุดอ่ะ แค่สามนาทีเองอ่ะ อืม เอ้า มันก็ยังเดินเครื่องอยู่นี่นา
อืม
นึกว่าดับ
ไม่
เออ เหมือนละเมอป่ะเนี่ย <laughs> คนหล่อชูสองนิ้วหน่อย <laughs> เย้ โอ้โห <laughs> ที่บันทึกนี้คือกล้องใหม่นะคะ กล้องใหม่พี่สาวคนโตให้มาวันเกิดจ้า
อืม
วันเกิดพรุ่งนี้ <laughs> พี่สาวคนโตให้โทรศัพท์ใหม่ <laughs> แต่เป็นเก่าของเขานะ ใหม่ของเรา <laughs> ก็ยังดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ยที่ให้ ที่ให้โทรศัพท์มา
อืม
นี่ก็คือถ่ายครั้งแรกของกล้องนี้นะคะ เย้เย้เย้
อืม
ดีใจจัง
เข้าพ่อ เข้ากัน
เมื่อกี้มันนึกว่ามันดับนะ ไม่ดับ
อืม
คุณผัก
อืม อ้าว ไอ้ไอ้ชุดนั้นเขายังมีขายอยู่ยังไม่ได้หมด
อะไรเหรอ
บางทีบางทีไปซื้อ ยังมีไง ใส่เข้าไป ใส่ไประวัง ใส่ ใส่เวลา ที่ ดูไป อืม กินเลย กินไม่ได้ ยายกินไม่ได้
ทอดมันเนี่ย
อืม นี่ ไอ้ที่
ให้มันไปเลือกเอาเลย เขาให้ให้ไปเลือกเลือกเอา
ยก ยกดูนะหนักไปไหม
ไม่ ไม่ได้ยก จ้างมันยกเลย
อ่าอ่าฮ่าฮ่าฮ่า สี่นาทีแล้วฮะ
อร่อย อร่อย
จ้า
กินได้เยอะ
แม่กินฟักทอง หลังอาหาร ฮ่าฮ่า เอ้ย ใครเลอทัก เอ้ย ใครเลอทักรักเธอ เอ้ย ดูพ่อกินดูแม่กินฟักทอง อ้าว
อืมยายกินเลยเยอะ
ยำยำยำขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เอ้ย สวยจังเลยใส่เสื้อสีแดง
เอาเป็น เอาบัญชีนั้นฝากยาย
อ่ามาดูพ่อหน่อย จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยหล่อเชียว